ราชการครูมาในชุดผ้าครามครับ
อ่านะคะ ท่านนะคะสวม อ่าชุดที่ถูกออกแบบมาจากผ้าครามนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะย้อมคราม แล้วก็ถูกออกแบบมาในชุดกระโปรงนะคะ ซึ่งเป็นกระโปรงยาวนะคะ แล้วก็ผ้าที่ห่มนะคะสบายที่ห่มนั้นก็เป็น
จากผ้าคราม
ผ้าฝ้ายเช่นเดียวกันนะคะ แต่เท่าที่สังเกตดูน่าจะเป็นผ้าฝ้ายย้อมโคลน เพราะมันจะนิ่มนะคะ ผ้าฝ้ายย้อมโคลนนี่จะนิ่ม
อ๋อและในส่วนของการย้อมโคนนะครับก็มีกลิ่นและเป็นเอกลักษณ์
ใช่ อ่า ใช่ค่ะ
หอมนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในส่วนของผ้าครามนะครับ
อ่า ใช่แล้ว
แล้วก็ผ้าย้อมโคนนั่นเองครับ
แล้วผ้าฝ้ายก็เป็น ผ้าที่พรค่ะ
นักเรียนครับ
อ่าควงคู่มากับเด็กหญิงกมลชนกศรีบุ
ที่จริงต้องต้องต้องไปมอบดอกไม้อยู่
รม
นักเรียนจากโรงเรียนบ้านหนองเอียน
ฝั่งโน้น มามอบอยู่ในไม่สิออกันได้เนี่ย
ดงราชสงเคราะห์ครับ
อ่าสวยงามมากๆนี่มืออาชีพมากเลยโอ้โหนะคะ
วันนี้ วันนี้มาในชุดสีชมพูนะครับ
สวยเซ็กซี่มากเลยค่ะน้องเอก อ้าวสุดยอดนะคะ
มาในชุดสีชมพูบวกกับกางเกงยีนนะครับผมบอกแล้วครับว่าผ้าไทยนะครับสวมใส่กับอะไรก็สวยงามนะครับและลงตัว
อ่า อ่านะคะ โอ้โหนะคะ สุดยอดนะคะคู่ถัดไปเลยค่ะน้องเอก
ครับ
คู่ที่สามค่ะ
จากโรงเรียนหนองไฮครับผมข้าราชการครู
นางสาวณัฐรดาโคคลังและนางสาวสุวิชาคล่องแคล่วค่ะ
ข้าราชการครูจากโรงเรียนบ้านหนองไฮขอเสียงตบมือให้กับ ตัวแทนจากโรงเรียนบ้านหนองไฮหน่อยครับ
ค่ะผู้แสดงแบบของเรานะคะก็สวมใส่ผ้า เสื้อภูไทยนะคะสวมสบาย
มาในชุด สบายสีแดงนะครับมาจากผ้าไหมแพรวานะครับลายนะครับแล้วก็บวกกับ เอกลักษณ์ของของเสื้อนะครับที่สวมใส่ก็เป็นผ้าฝ้ายนะครับจากอำเภอของเรานะครับ
ค่ะเป็นเสื้อภูไทยนะคะ ควงคู่มากับนายราเมศอินหา
ข้าราชการครูจากเครือข่ายคำชะอีศึกษาพัฒน์ครับ
ค่ะแล้วก็สวมใส่กางเกงที่เป็นผ้าฝ้ายย้อมครามนะคะทอมือ ค่ะคู่ต่อไปนะคะ
จากโรงเรียนบ้านหนองบงครับผม
เด็กชาย พิชยุทธธรรมวงศา
ออกมานะครับพร้อมด้วยกางเกง ยีนนะครับตามยุคสมัยวัยรุ่นนะครับมาบวกกับผ้าไทยนะครับลงตัวกันจริงๆ
ค่ะผ้าไทยสามารถสวมใส่ได้กับผ้าทุกแบบเลยค่ะน้องเอก
ครับผม ต่อมานะครับ
ยืนก่อน
เรียนบ้านหนองเอียนครับ มาในชุดผ้าฝ้ายสีขาวนะครับ พร้อมด้วยสบายสีแดงนะครับ ลายผ้าไหมแพรวาครับ
ผ้าถุงที่สวมใส่เป็นผ้า มัดหมี่นะคะ สวมใส่ ผู้แสดงแบบสวมใส่ออกมาได้สวยงาม มากๆนะคะ